บันเทิงเศร้าอีก สิ้นนักแสดงรุ่นเก่าจากไปในวัย แปดสิบสาม ปี นักแสดงรุ่นใหญ่มาร์ค มาโกลิสจากเรื่อง Breaking Bad เสียชีวิตแล้วในวัย แปดสิบสาม ปี มาร์ค มาโกลิส นักแสดงรุ่นเก่าจาก Breaking Bad and Better Call Saul เสียชีวิตแล้วด้วยวัย แปดสิบสาม ปี ตามการเปิดเผยของครอบครัวเขาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในนครนิวยอร์กเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หลังจากป่วยได้ไม่นานลูกชายของเขาระบุในคำแถลง มาร์ค มาโกลิส เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในบทบาทของเฮกเตอร์ ซาลามังกาทั้งสองซีรีส์ เขารับบทเป็นสมาชิกแก๊งค้ายาที่ใช้รถเข็นหลังจากเกิดโรคหลอดเลือดสมอง มาโกลิสยังมีผลงานการแสดงในภาพยนตร์เช่น Scarface และ Ace Ventura Pet Detective และซีรีส์ เอช บี โอ Oz ในบทซาลามังกาที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่ มาโกลิสแสดงเป็นนักเลงหัวรุนแรงที่ไม่สามารถพูดได้และใช้เพียงเสียงกระดิ่งและสีหน้าในการสื่อสาร บัญชี เฟซบุ๊ก ของ Breaking Bad แสดงความไว้อาลัยให้นักแสดงผู้ล่วงลับ โดยโพสต์ว่า เราขอร่วมไว้อาลัยแก่แฟนๆ นับล้านในการจากไปของมาร์ค มาโกลิส ผู้มากความสามารถผู้ซึ่งเปลี่ยน เฮกเตอร์ ซาลามังกาให้เป็นหนึ่งในผู้ซึ่งเปลี่ยนให้เฮกเตอร์ ซาลามังกากลายเป็นหนึ่งใน ตัวละครที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์โทรทัศน์